สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวย เช่นเคยเด้อครับผมครับ หลังตำลาวออกครับพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ครับผม 50025 ครับผมครับ หนึ่งในนั้นก็คือหลักร้อยแม่นๆครับผมพอพี่บูลเพิ่นหลุดไปเด้อครับผม เขาหลักร้อยของพี่ประกายครับผม5ครับพี่น้องเนาะคลิปนี้พี่ประกายเพิ่นก็จะมาปล่อยต่องวดครับผมพร้อมกับ พ่อลาดพร้าวครับผมเขาทั้งสองสูตรหาได้ครับผมแล้วก็ เด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ แล้วก็ สูตรของนำเชียร์ครับพี่น้องเนาะเบิ่งอีกสักงวดหนึ่งครับผมเป็นยังไง สูตรของนำเชียร์บ่ว่าจะเป็นสูตรที่1และสูตรที่2ครับ คลิปนี้มานำเสนอ5สำนักปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้องครับ เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทาง ตำลาว5สำนัก นำเชียร์ พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้ครับนำเชียร์ พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องแนวทางตำลาว5สำนักเช่นเคยครับผมครับพี่น้องครับผมปล่อยต่องวด5สำนักพี่ประกายครับผม ว่าหันหลัก10เข้า0แล้วก็หลักร้อยเข้า5นะครับผม พี่ประกาย เอางวดนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ วิ่งบน3กับ5หลัก10เด้อครับผม3กับ5หลัก10ประกบ7กับ8ครับผมประกบ7กับ8 2ตัวบน38 58 57ครับผม38 58 57เน้น58และ57ชุด3ตัวก็จะมี358 357ครับ หลักร้อย3กับ1เน้นไปที่3เด้อครับผมครับว่าหัน4กับ5เข้า5งวดนี้3กับ1 2ตัวล่างเม็ดเดียว03ครับ นี่ครับผม พี่ประกาย เอาเบิ่งอีกสักงวดด้วยครับพี่น้องเนาะจะมาบ่
สิไปต่อหรือสิเบรก
ครับ สูตรใหม่และสูตรเดิมนำเชียร์ครับผม
ค่ะ เข้าแท้แม่
เอาให้พี่น้องที่เพิ่นได้เฮกันดูงวดนี้ ครับเอาสูตรใหม่ก่อนนะครับพี่น้อง0กับ5ครับผมประกบ6กับ7 06 07 56 57ครับผม4คู่ ส่วน ชุดเดิมเลขสูตรเดิมครับผม3กับ8ประกบ5 8 3ครับ ก็จะมี3 5 3 8 3 3 5 8แล้วก็88ครับผม ครับ รู้สึกว่า พี่ประกายครับนำเชียร์สูตรเก่านี่ไปทางเดียวกันอยู่เลย นี่ครับ
35
พี่ประกายจะชนอยู่
โอ้38เนาะ
แม่น58เอา นี่แหละครับผม
บ่เข้างวดนี้จะบ่ลงเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เรียกตัว FC
เอาพ่อลาดพร้าวครับผม เด่นเดินดีก็มาเชียร์ครับ สามสำนักแม่น
เข้าสองคนเนาะ
งวดนี้ สามสำนัก พ่อลาดพร้าวสูตรที่1ได้3กับ4สูตรที่2ได้5กับ8ครับผม เก้ามาเชียร์ได้1 2 3เด่นเดินดีได้5 6 7ครับพี่น้องเนาะครับ
ชน5
ชน5
ชน3
ชน3
เบิดแล้วเนาะ
แม่น
ก็จะเหลือ1 2
4
4 8
6 7
โอ้
6
6 7
แต่ว่าตอนนี้3ก็น่าสนใจอยู่เพราะว่าไปชนกับทางน้ำเชียร์กับพี่ประกายอยู่
หลายเนาะ
แม่น เอาเพื่อมากครับพี่น้องนี่คือ5สำนักปล่อยต่องวดครับผมครับพิจารณาเบิ่ง แนวทางในคลิปนี้เด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ ตำเล่า 5สำนักครับพี่น้องเนาะครับก็จะได้เห็นตัวเด่นตัวชนครับผมตอนนี้ชนกับจะเป็น3กับ8ได้ครับผม ชนหนักๆน่าจะเป็น3ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็นพี่ประกายครับผมสูตรนำเชียร์ รวมไปถึงของ พ่อลาดพร้าวของสีครับผมครับ ชนกันเอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง5สำนักเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวอาจารย์ใดเส้นใดมาก่อนเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปครับผม กับล่าสุดนี่ก็จะมีนะครับพี่น้องเนาะกับเพิ่นก็เฮ็ดส่งมาแล้วครับผมว่าจะเป็นยาน้อยครับผมครับ ก็รออาจารย์สวนยางครับพี่น้องเนาะหนูน้ำทิพย์จังซี่ครับผม ที่ว่าตัวเด่นแม่นๆครับผมเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับผม นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่31ตุลาคม68ก่อนรัฐบาลไทย1วันเด้อครับผมครับตำลาวออกก้อนครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ตำลาวก็ ออกแปลกๆอยู่ครับพี่น้องเนาะ ก้อนอันนี้ออก12ครับผมกับ42 24แล้วก็ ล่าสุดออก00ครับผมครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มานำเสนอ 5 สำนักเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนครับผม พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์พี่ประกายและสูตรนำเชียร์เด้อครับผม ขอให้พี่น้องที่โชคดี ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง 31 ตุลาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะ
ครับ
อยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่ค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา เกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชม ใสออกค่ะ กะฝ้าจั่งซี้ฝ้าก็สิจางออกคือจั่งน้ำเชียอยู่โหนกแก้มจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่โหนกแก้มค่ะ จั่งฟื้นไข้มาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ากับแบบว่า ทันได้คืนโตเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งฟื้นไข้มาก็ยังแบบ ยังทันได้ เต็มที่ปานใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ กะโอ้ย นี่ ฝ้าอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มอยู่ใต้คาง อยู่ หม้องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะหม้องนี้ค่ะ น้ำของน้ำเชี่ยกะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
หน้าใสหน้า เกลี้ยงออกค่ะสอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะก็บ่แม่นว่าจะออกหมดเลยเดะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามันก็อยู่กับน้ำเชี่ย20 ปีพู้นน่ะเฒ่าค่ะ
แม่น ครับผม
หัวก็มาใส่ครีมค่ะ หัวก็เจอค่ะ
มันก็เจอเนาะครับเก่ามาเชียร์คือกันครับผม
แม่นค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
FC เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถูกค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถือได้ครับผมเพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็ 4 หลอด 5 หลอดครับผม
นี่ค่ะ 4 หลอด 5 หลอด เพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะ อันนี้มันหมดไวค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สั่งเทื่อละ 5 หลอด 6 หลอด 7 หลอด 8 หลอดก็มีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นถืกไหมค่ะเพิ่นถืกกับหน้าเพิ่นค่ะ
แม่น
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ทักไลน์คือเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกว่าหันเด้อค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต่อมานำเชียร์ก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดใช้ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ยิ่งเหี่ยออกจั่งซี้ เอาแป้งตลับซับๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชมก็เฮ็ดให้หน้าเราใสขึ้นค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบบ่เป็นเคอะคาครับผม
แม่นค่ะ
แม่น
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาจั่งใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ